ลูกเขยมังกรบทที่ 416 แฟนคลับมีตติ้ง หวั่นชิวกลับเมืองชางโจวแล้ว เซียวรั่วแปลกใจเล็กน้อยหลินหวั่นชิวจะกลับเมืองชางโจวในเวลานี้ทำไม เธอกลับเมืองชางโจวแล้วที่บ้านมีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อย เฉินเฟิงตอบ ค่ะเข้าใจแล้ว เซียวรั่วพยักหน้าถึงแม้สิ่งที่เฉินเฟิงพูดจะฟังดูกระทันหันไปหน่อย แต่เซียวรั่วไม่ได้คิดมากเธอรู้สึกว่าเฉินเฟิงไม่มีวันหลอกตน มีธุระอีกไหมครับ เมื่อเห็นเซียวรั่วพูดจบแต่ยังคงไม่ได้ตัดสายเฉินเฟิงจึงอดไม่ได้ที่จะถาม เรื่องมันเป็นแบบนี้แค่ฉันอยากเลี้ยงอาหารพี่กับเพื่อนของพี่ เพราะครั้งที่แล้วเขาช่วยฉันจ่ายค่าของขวัญตั้งมากมาย เซียวรั่วพูดด้วยความจริงจังความเป็นจริงในใจเธอแน่ใจแล้ว เพื่อนคนนั้นของเฉินเฟิงก็คือตัวเขาเอง ที่เธอพูดแบบนี้เป็นเพราะไม่อยากเปิดโปงเฉินเฟิงก็เท่านั้น กินข้าว เมื่อได้ยินเซียวรั่วพูดแบบนี้เฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะปวดหัวเพื่อนคนนั้นของเขาก็คือตัวเขาเองตอนนี้เซียวรั่วจะกินข้าวเขาไม่สามารถแปลงเพื่อนมาให้เซียวรั่วได้ เมื่อหลายวันก่อนเพื่อนของพี่เพิ่งไปต่างประเทศ เขาคงต้องอยู่ต่างประเทศอีกสักพักหนึ่ง เรื่องกินข้าวไว้คราวหน้าเนอะ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเฉินเฟิงตัดสินใจหาข้ออ้างเพื่อยื้อเวลา บางทียื้อไปสักช่วงหนึ่งเซียวรั่วอาจจะลืมเรื่องนี้ก็ได้ เมื่อได้ยินเฉินเฟิงพูดแบบนี้เซียวรั่วกระตุกยิ้มมุมปาก เพื่อนที่เฉินเฟิงพูดถึงก็คือตัวเขาเอง ไม่อย่างนั้นอะไรจะบังเอิญขนาดนี้เธอกำลังจะเลี้ยงข้าวเพื่อนก็ไปต่างประเทศแล้ว พี่เฟิงในเมื่อเพื่อนของพี่ไม่มีเวลาแต่พี่คงจะมีเวลาใช่ไหมคะ เซียวรั่วยิ้มแล้วเอ่ยถามถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พี่ มีสิ เงียบไปครู่หนึ่งเฉินเฟิงจึงตอบกลับ ฮี่ฮี่ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะพี่เฟิงคืนนี้1 ทุ่มพวกเราเจอกันที่เจียงหมันลอยไม่ได้เจอกันก็ไม่กลับ หา ห้ามปฏิเสธนะคะ เมื่อเห็นเฉินเฟิงมีท่าทีเหมือนจะปฏิเสธ เซียวรั่วจึงรีบพูดเสริมจุดประสงค์ของเธอในวันนี้คือเลี้ยงข้าวเฉินเฟิง สิ่งที่พูดมากมายในตอนแรกนั้นเพื่อเป็นการปูทางให้ตอนนี้ก็เท่านั้น ถ้าปล่อยให้เฉินเฟิงปฏิเสธสิ่งที่เธอปูทางมาทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์ พี่ไม่ได้ปฏิเสธ เฉินเฟิงยิ้มเศร้าเห็นได้ชัดเซียวรั่วตั้งใจจะเลี้ยงข้าวเขา ต่อให้ครั้งนี้ปฏิเสธไปก็ยังจะมีคราวหน้าอีกเช่นนั้นสู้จบจบไปตั้งแต่ครั้งนี้ยังดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ปฏิเสธก็ดีที่สุดค่ะ เซียวรั่วหัวเราะเหมือนว่านึกอะไรขึ้นมาได้เธอพูดขึ้นอีก จริงด้วยพี่เฟิงตอนกินข้าวคืนนี้ฉันอาจจะพาเพื่อนไปด้วยพวกเธอเป็นแฟนคลับของพี่ทั้งนั้น ชื่นชมพี่มานานแล้ว พี่เฟิงพี่คงไม่ถือสาใช่ไหมคะ เซียวรั่วถามอย่างเชิงเฉินเฟิงในตอนนี้เป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวในใจของผู้หญิงในมหาวิทยาลัยจงไห่ เพลงเฟือไรเอลีเซอร์ของเขาไม่รู้ว่าเอาใจผู้หญิงไปกี่คนแล้ว เมื่อก่อนนักศึกษาสาวในมหาวิทยาลัยจงไห่บูชาไปเหวินซั่วเหมือนเทพเจ้า แต่ไปเหวินซั่วกลับลอบทำร้ายเฉินเฟิงทำเรื่องชั่วช้าบนเวที เรื่องลอบทำร้ายก็ช่างมันเถอะแต่ยังลอบทำร้ายไม่สำเร็จในทางกลับกันเขาถูกเฉินเฟิงเอาคืนต่อยไปแค่หมัดเดียวก็ลงจากเวทีแล้ว หมัดของเฉินเฟิงทำให้ภาพลักษณ์ของไปเหวินซั่วพังทลายลงจนหมด ไปเหวินซั่วในตอนนี้ไม่ต่างจากหนูข้างถนนแทบจะถูกนักศึกษาในมหาวิทยาลัยจงไห่รังเกียจกันหมด ตรงกันข้ามกับเฉินเฟิง เฉินเฟิงในตอนนี้กลายเป็นคนที่มีหน้ามีตาที่สุดในมหาวิทยาลัยจงไห่ มีทักษะการเล่นเปียโนที่ยอดเยี่ยม ฝีมือยังไม่ธรรมดาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขายังเป็นเพื่อนกับคนที่มีชื่อเสียงอย่างฉูชิ่งฉือ คนดังเหล่านี้ไม่ว่าคนไหนล้วนดึงดูดให้เขาเคารพเทิดทูน ยิ่งไปกว่านั้นคนดังทั้งสามคนมารวมตัวอยู่ด้วยกัน พูดได้อย่างไม่เกินจริงตั้งแต่เฉินเฟิงออกไปจากมหาวิทยาลัยจงไห่ ประตูหอพักของเซียวรั่วแทบจะถูกคนพังเข้ามาแล้ว คนที่พังประตูหอพักของเซียวรั่วแน่นอนว่าคือแฟนคลับของเฉินเฟิง จุดประสงค์ที่พวกเธอมาหาเซียวรั่วก็เพื่อที่จะสืบหาข่าวของเฉินเฟิง หรือไม่ก็เจอเฉินเฟิง หลายวันที่ผ่านมานี้เซียวรั่วแทบบ้าเพราะคนเหล่านี้แล้ว ในขณะที่เธอจนปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เซียวรั่วจึงมีความคิดนี้ขึ้นมาได้ เธออยากเลี้ยงข้าวเฉินเฟิง หากจะบอกว่าเลี้ยงข้าวเฉินเฟิงสู้บอกว่าจัดงานแฟนคลับมีตติ้งให้เฉินเฟิงยังจะดีเสียกว่า ไม่ถือสาครับ เฉินเฟิงนิ่งค้างไปครู่หนึ่งตามด้วยส่ายหน้าแล้วยิ้มเศร้าเขาอยากจะบอกว่าถือสาแต่หลังจากที่พูดออกไปนั้นเกรงว่าจะเป็นการไม่ไว้หน้าเซียวรั่ว ถ้าอย่างนั้นตกลงตามนี้นะคะ เมื่อเห็นเฉินเฟิงตกลงเซียวรั่วอดไม่ได้ที่จะดีใจขึ้นมา หลังจากนัดหมายเวลาและสถานที่กินมื้อค่ำกับเฉินเฟิงรอบหนึ่งแล้ว เซียวรั่วจึงวางสาย วินาทีที่วางสายหอพักของเซียวรั่วมีเสียงกรีดร้องด้วยความดีใจดังขึ้น หญิงสาวหลายคนแต่งตัวสะสวยพวกเธอแต่ละคนสวยไม่น้อยไปกว่าเซียวรั่ว หญิงสาวพากันร้องตะโกนอย่างมีความสุข เสียงกรีดร้องของพวกเธอแม้แต่หลังคายังเกือบพลิก ก่อนหน้านี้ตอนที่เซียวรั่วคุยโทรศัพท์ พวกเธอยืนอยู่ข้างๆแต่เวลานั้นพวกเธอพากันปิดปากเอาไว้ไม่กล้าส่งเสียงกลัวว่าจะทำให้เฉินเฟิงตกใจ จนกระทั่งเฉินเฟิงตกลงพวกเธอจึงไม่สนใจอะไรทั้งนั้น มองดูเพื่อนสาวแต่ละคนของตนเองที่คลั่งไคล้เขา เซียวรั่วอดไม่ได้ที่จะกลอกตามองบน พอได้แล้ว ไม่ต้องกรีดแล้วขืนยังกรีดกันอีกหลังคาคงปลิวแน่ๆ เซียวรั่วพี่เฟิงตอบตกลงที่จะไปเจอพวกเราจริงๆหรอ เสียงหวานดังขึ้นหญิงสาวหน้าตาดีแก้มยุ้ยเหมือนทารกถามขึ้นด้วยความดีใจ เธอไม่อยากจะเชื่อเฉินเฟิงจะยอมตกลงแล้วไปเจอพวกเธอง่ายๆแบบนี้ เฉินเฟิงในคืนนั้นภาพความทรงจำที่ทิ้งเอาไว้ให้พวกเธอไม่ได้เป็นคนง่ายๆสบายๆแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าคนระดับเฉินเฟิงไม่มีวันยอมเจอนักศึกษาอย่างพวกเธอแน่ๆทว่าคิดไม่ถึงเฉินเฟิงกลับตอบอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าตอบตกลงแล้วฉันออกโรงทั้งทีพี่เฟิงจะไม่ตกลงหรอ เซียวรู่ชูคอสีชมพูระเรื่ออน้ำเสียงของเธอเคล้าไปด้วยความภูมิใจ คนนอกต่างรู้สึกว่าเฉินเฟิงเข้าถึงยาก แต่คนที่เคยเจอกับเฉินเฟิงเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเฉินเฟิงเป็นคนที่ภายนอกเย็นชาแต่ข้างในใจดี กล่าวโดยทั่วไปขอเพียงแค่ไม่ใช่คำขอร้องที่เกินกว่าเหตุ เฉินเฟิงล้วนรับปาก ว้าวเซียวรั่วสุดยอดมากเลย เซียวรั่วสุดยอดมากรักเธอมาก พอได้แล้วไม่ต้องประจบสอพลอก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่หรอ พวกเธอต้องทำถึงขั้นนี้เชียว เซียวรั่วกลอกตามองบนอย่างไม่สนใจ เธอไม่เข้าใจเพื่อนสาวพวกนี้ของตนเองทำไมต้องดีใจขนาดนี้ถึงแม้เสน่ห์ของเฉินเฟิงจะล้นหลาม แต่ก็ไม่ถึงขั้นนี้หรือเปล่า ถึงแม้สิ่งที่เธอพูดเหมือนจะไม่ได้สนใจ แต่ในใจของเซียวรั่วมีความคาดหวังที่จะได้เจอกับเฉินเฟิงในคืนนี้ ชั่วพริบตาเวลาก็เดินมาจนถึงตอนเย็นแล้ว หลังจากเลิกงานเฉินเฟิงไม่ได้ออกจากบริษัททันที แต่โทรไปหาสือโพจุน จุดประสงค์ที่เขาโทรไปนั้นก็เพื่อทำความเข้าใจว่าการสอบปากคำนักดาบญี่ปุ่นไปถึงไหนแล้ว เป็นไปตามที่เฉินเฟิงคิดเอาไว้เรื่องยังไม่ไปถึงไหน นักดาบญี่ปุ่นปากแข็งมากการลงโทษทั้ง 36 ของสหพันธ์สงคราม เขาล้วนทนได้ทั้งหมด ถึงแม้ระหว่างนั้นเขาจะหมดสติไปหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมบอกเบาะแสอะไรที่มีประโยชน์ออกมาแม้แต่น้อย สำหรับผลลัพธ์นี้เฉินเฟิงไม่ได้รู้สึกแปลกใจแม้แต่น้อย ก่อนหน้านี้เขาเดาได้อยู่แล้วนักดาบญี่ปุ่นคนนี้ไม่มีวันพูดอะไรออกมาแน่นอน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 417 หูเซ่อหยวน